อ่าครับ ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพชร ของช่องสารแนซอกแซก Channel นะครับ นะฮะก็ได้ติดตามผลงานผมมานะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบแล้วก็กำลังลุ้นตามหาเพชรดิบแท้บ้านเราอยู่นะครับ เอาใจช่วยนะครับวันนี้ก็ส่งกันมาอีกแล้วนะครับ ก็ ลุ้นกันนะครับ ของพี่นะฮะ อาบีระราหุนะนะครับนะฮะนี่พอพูดถึงคลิปที่แล้วก็ บอกว่าเออเดี๋ยวพี่เขาจะส่งมาให้นะครับแล้วก็ เขาได้ติดต่อมาแล้วแหละแล้วก็จะแล้วก็คือครั้งที่ถ้าใครจำครั้งนั้นได้เขาส่งเป็นหินทั้งนั้นเลยนะครับรู้สึกจะดูไม่เป็นนะครับยังคือยังยังไม่ค่อยใกล้เคียงกับพวก อ่าพวก พวกเพชรพวกพลอยพวกอะไรเท่าไหร่นะครับเราก็มาลุ้นดูว่าอันนี้ใช่หรือไม่ใช่นะครับ อ่ะ ว่าแล้ว มาดูกันเลย อืม ขยับเข้ามาอีกนิดนึงนะครับนะฮะเพื่อให้ดูชัดๆนะฮะตอนนี้ ผมก็ได้แกะ กำลังแกะนะครับ พัสดุเพิ่งส่งมาวันนี้เองนะครับส่งถึงนะครับ อ่าช่วงที่ผมกำลังทำงานอยู่ก็ มีข้อความส่งมานะครับเอ่อไม่ใช่มีเบอร์โทรส่งโทรมาติดต่อ ก็เลย ได้รู้ว่าเป็น ที่อยู่นะครับอ่ามีซองจดหมายนะครับนะฮะ อ่า ถูกต้องนะครับใส่ซองมาอย่างนี้ให้ถูกต้องนะครับแล้วก็เด่นชัด อ่าสส่วนนี้นะครับอืม กล้องซูมหน่อย ถูกไหม นะฮะ เห็นไหมครับนี่ฮะ อ่า นะครับอันนี้เป็นแก้วคอร์สนะครับเป็นแก้วคอร์สขุ่นนะครับขุ่นนะครับ อืมขุ่นเลยนะฮะ ขุ่นเลย อ่า นะฮะ นะครับ นะ จริงๆนะครับเดี๋ยวตรวจให้ดูนะครับโดยโดย นะครับ ขุ่นเลยนะครับ ขึ้นไปไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวจะเคลียร์ก่อนนะครับ ขึ้นเกียร์แล้วนะครับเกียร์แล้วนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตรวจกันเลยนะครับ ขึ้นไหนเอ่ยนะครับ ขึ้นแรงมาเลยนะครับ นะอยู่ในตระกูล amethyst เป็น คิด เป็นคอร์สนะเป็นอยู่ในคอร์สคริสตัลนะครับอยู่ในอยู่ในช่วงนี้นะครับคุณนะครับ ครับ นะครับ นะฮะ นะอยู่ในตระกูลนี้นะครับ เนี่ย ถ้าตกเป็นหินมันก็จะอยู่ช่วงเป็นก๊าซเป็นอะไรนะครับนะครับ นี่ครับ กดกี่ครั้งค่าค่าก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้ตลอดนะครับเนี่ยตรงนี้ครับ นะครับอยู่ตรงนี้ ครับอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ค่าเขานะครับ ดูนะครับ อ่า ชัดๆนะชัดๆ ให้ดูกันชัดๆอีกทีนะ อ่ะ ครับ นะครับก็อยู่นี่ครับคอร์ส amethyst นะครับแล้วก็คริสตัลนะครับอยู่นี่นะครับ ก็ ไม่ใช่เพชรนะครับก็พยายามตามหาต่อไปนะครับ เอาเป็นว่า อืม ผม ไงดีอ่ะ ผมแจกนี่ละกัน เนาะ เออ แจกก้อนนี้ละกันเนาะ ให้เป็นที่ระลึกละกันแจกก้อนนี้ละกันเนาะ ให้เป็นที่ระลึกละกันอ่า นะครับ ตัวนี้นะครับ จะมี ค่าใสแวววาวขึ้นสูงกว่านะครับนะฮะจะขึ้นเป็นคอร์สเป็น amethyst นะครับนะฮะ นะครับ นะครับ ถ้าพูดง่ายๆเข้าไปค่านี่ครับนี่ตัวนี้เลย ทาซา เลนิตนะครับ นะ เอาตัวนี้ไปดีกว่า นี่เลยนี่เลยครับ เห็นไหม นะครับ เทสเลตนะครับ อืม นี่ครับ นะครับ ทีนี้จะสวยกว่านะครับสวยกว่านะครับสวยกว่าก้อน นี้เยอะเลยนะครับ สวยกว่ากันเยอะเลยนะครับ ครับ เป็นเนื้อคอร์สครับยังไม่ยังไม่ใช่เพชรนะครับยังไม่ได้ใช่ยังไม่ใช่เพชรนะครับ นะ ยังไม่ใช่เพชร อ่ะ อันนี้ผมเป็นให้เป็นของขวัญแล้วกันเนาะ นี่ครับ อ่า นะครับ ก็ขอบคุณมากสำหรับแฟนแฟนคลับที่ติดตามนะครับ อืม นะครับ โอเค นะฮะ ก็พี่ นะอะมีละลาหูนะนะครับก็ไม่ต้องเสียใจนะครับผมก็มีก้อนนี้นะครับนี่นะครับให้พี่เป็นเอาเป็นของขวัญตอบแทนนะครับแล้วก็แถมนี่ให้ด้วยนะฮะ นี่เลยหอยที่ผมสะสมมานะผมตั้งชื่อว่า นะครับ หอยดูดซับนะครับหอยจักรพรรดินะครับ อ่า ผมขายนี่ครับผมขายตัวละสามร้อยนะครับนะแต่ผมจะแจกให้ฟรีนะครับ เอาไป ใส่กรอบพลาสติกเลี่ยมทองเอาเองนะครับแต่ ให้ประมาณ ห้าตัวละกันนะครับ เป็นของขวัญสำหรับสมาชิกครับที่ส่งมาละกันนะครับอ่า เป็นการส่งกลับเนาะ แล้วก็ขอบคุณมากครับที่สำหรับค่าส่งกลับนะคิดว่าเป็นค่าส่งกลับที่จดหมายอะไรสักอย่าง นะอ่าทำกลับหน่อยนะครับ แป๊บหนึ่ง ลงไป นะฮะ นะฮะแล้วก็ผมก็มีข่าวดีนะครับผมก็ได้ส่ง สั่งซื้อหยกมาแล้วนะครับหยกสีแดงนะครับ น่าจะเป็นหยกเป็นหยกโบราณนะแต่ผมก็จะมาตรวจดูว่า อ่า ใช่ของแท้ไหมด้วยเครื่องตรวจนี่นะครับ อ่านี่ครับ ถูกต้องนะครับที่ส่งนะครับนะ อันนี้ ครับ อันนี้ค่าส่งกลับนะครับอันนี้ค่าตรวจนะครับนะค่าตรวจดูนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับพี่อามิละนะครับผมจะ รีบส่งกลับ ทำเสร็จนี้ผมก็จะรีบส่งกลับนะครับแล้วก็มีจดหมายนะครับที่ที่อยู่บ้านเลขที่พร้อมนะครับ อ่าพี่เขาจังอยู่จังหวัดอยู่หมู่บ้านนะครับอ่าแม่หม้อนะครับอืม เชียงรายนะครับคนเชียงรายนะครับนี่ ครับ ได้เลยนะครับ โอเค ก็ตามนี้ครับพอจบคลิปนี้เสร็จก็ วันนี้คลิปจะไม่ยาวเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากพี่ก็ส่งมาน้อยนะครับอืม ก็เหมือนเดิมนะครับก็ ก้อนนี้นะครับก้อนนี้ก้อนนี้นะ นะ อันนี้เป็นคอร์สนะครับหลายคนคอร์สคุณอย่างเงี้ยไม่ต้องส่งมานะครับมันจะเสียค่าดูเปล่าๆนะครับ อืมหรือให้ดูเป็นเบื้องต้นก็ได้นะครับจะอันไหนที่ผมคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะใช่ชัดแล้วค่อยมาตรวจก็ได้นะครับนะครับแบบ ผมก็ไม่อยากให้เสียสตุ้งสตังค์อยากให้ประหยัดกันนะครับช่วงนี้ก็ อืมช่วงโควิดนะครับรายได้ก็ไม่ค่อยมีกันนะครับ ผมก็เลยอยาก อ่าให้ตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนนะครับนะครับคือไม่อยากเอาเปรียบไม่อยาก อ่า อยากให้คุ้มค่านะครับอยากให้ได้คุ้มค่านะครับผมก็เลยแต่ก็ดีนะครับที่ผมอ่าก็มีส่งอ่ามีคลิปให้ทำตลอดนะครับ ตอนนี้คลิปของผมก็มียอด ดูนะครับประมาณหนึ่งพันแล้วก็ตอนนี้ YouTube ก็เปิดรับรายได้ให้ผมแล้วนะครับเพียงแต่ผมยังไม่ได้เข้าไปสมัครนะครับครับก็ฉลองนะ <laughs> นะทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีนะครับขอบคุณมากสำหรับผู้ติดตามและผู้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมนะครับแล้วก็ติดตามช่องนี้โดยมาตลอดแล้วก็แล้วในสมาชิกกลุ่มนะครับก็อยู่กันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ <laughs> นะก็มีหินมาโพสต์กันบ้างอะไรครับก็ ผมมีเวลาว่างผมก็จะตอบนะครับใครอยากเข้ากลุ่มนะครับสมาชิกไว้ขายหินหรือแลกเปลี่ยนกันนะครับหรือสอบถามกันก็ได้นะครับว่าเอออันนี้อยู่จังหวัดอะไรเป็นเพื่อนเป็นมิตรสหายกันได้นะครับ อ่าทำความรู้จัก อยู่กันไว้เป็นกลุ่มนะครับดีกว่าอยู่คนเดียวนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย